สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวอร่อยแบบบ้านๆ วันนี้มาในเมนูเนื้อผัดใบยี่หร่าค่ะ วันนี้ใช้เป็นเนื้อชิ้นด้วย และใบยี่หร่าขึ้นชื่อของความเผ็ดร้อน วันนี้จะได้ถึงความเผ็ดร้อนนะคะ แล้วก็จะรับประทานได้อย่างอร่อยอร่อยแน่นอนค่ะ กับแกล้มก็ดีหรือว่าจะทานกับข้าวก็ work ค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและวิธีทำกันค่ะ วัตถุดิบอย่างแรกเลยก็คือใบยี่หร่าค่ะ วันนี้ก็ล้างมาเรียบร้อยแล้วค่ะ วันนี้ใบยี่หร่าเราก็ใช้พอประมาณนะคะ ต่อไปมาตำในส่วนของเครื่องค่ะตำมีอะไรบ้างที่ใส่ลงไปก็คือพริกไทยขาวนะคะ เผ็ดร้อนอย่างที่1เลยค่ะ แล้วก็ตามด้วยกระเทียม วันนี้ใช้เป็นกระเทียมจีนค่ะ แล้วก็พริกแห้งนะคะ วันนี้เราใช้เป็นพริกแห้งใช้ประมาณอยู่ที่10เม็ดค่ะ จากนั้นเราก็จะตำให้ทั้ง3อย่างนี้ละเอียดค่ะ เมนูนี้ให้ความเผ็ดร้อนและความจัดจ้านมากๆเลย ก็คือใช้ทั้งพริกไทยขาวใบยี่หร่าค่ะ แล้ววันนี้ก็ใช้เป็นพริกแห้งด้วยครบรสครบเครื่องมากๆเลยค่ะ และความละเอียดเราก็จะเอาที่ประมาณเท่านี้ค่ะ และเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปและวัตถุดิบต่อไปค่ะ ที่บอกในข้างต้นในตอนต้นก็คือเราจะใช้เป็นเนื้อชิ้นค่ะ ก็หั่นแบบบางๆมาเรียบร้อยแล้ว วันนี้ใช้อยู่ที่ 400 กรัมค่ะ และขั้นตอนต่อไปเทคนิคตรงนี้ขาดไม่ได้เพิ่มความอร่อยมากยิ่งขึ้นก็คือเราจะนำเนื้อวัวมารวนค่ะ อย่างแรกก็ใส่น้ำปลาลงไป น้ำปลาก็ใส่ไปประมาณอยู่ที่2ช้อนชานะคะ จากนั้นก็เติมน้ำลงไปเล็กน้อย แล้วก็ทำการรวนค่ะ ขั้นตอนนี้เทคนิคนี้นะคะ จะทำให้เนื้อออกมามีความหอมๆของน้ำปลา เวลาผัดก็จะได้มีความหอมมากยิ่งขึ้นค่ะ และรวนมาเรื่อยๆ เนื้อก็จะคายน้ำออกมา แล้วก็จะมีกลิ่นเนื้อคลุกเคล้าไปกับน้ำปลากลิ่นก็จะหอมมากเลยนะคะ ในขั้นตอนนี้ค่ะ สำหรับคนที่ไม่ทานเนื้อวัวนะคะ ก็ให้เปลี่ยนเป็นเนื้อไก่แล้วก็เนื้อหมูก็ได้ ขั้นตอนนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มผัดกันเลยค่ะ ก็เริ่มจากการตั้งกระทะ ใส่น้ำมันลงไปค่ะ พอน้ำมันเริ่มร้อนก็ใส่เครื่องลงไปผัดค่ะ ขั้นตอนนี้เราก็จะผัดให้เครื่องนะคะ ส่งกลิ่นหอมขึ้นมาค่ะ ความเผ็ดร้อนในตอนนี้นะคะ ผัดไปเรื่อยๆ เชื่อได้ว่าทุกคนจะต้องจามแน่นอนค่ะ และขั้นตอนต่อไปค่ะ ใส่เนื้อรวนลงไปค่ะ จากนั้นก็ผัดต่อค่ะ ขั้นตอนนี้แป๊บเดียวเท่านั้นเราจะไม่ผัดอะไรไปนานแล้วนะคะ เพราะว่า เนื้อของเราเนี่ยสุกมาแล้ว เพราะเรารวนสุกมาแล้วค่ะ ผัดไปสักแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเราก็จะเตรียมปรุงรสชาติกันค่ะ ปรุงรสชาติค่ะ อย่างแรกใส่ซอสหอยลงไป แล้วก็ตามด้วยซอสปรุงรส แล้วก็แต่งสีให้สวยงามด้วยซีอิ๊วดำ เติมน้ำตาลลงไปเล็กน้อยค่ะ จากนั้นก็ผัดต่อค่ะ ผัดคลุกเคล้าให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากัน ตรงนี้ไม่ผัดนานแล้วนะคะ ผัดแป๊บเดียวค่ะ และต่อไปค่ะ ใส่ใบยี่หร่าลงไป แล้วก็ผัดต่อค่ะ ขั้นตอนนี้เราจะผัดไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าใบยี่หร่าจะสลดลงไปค่ะ และตอนนี้ค่ะ เมนูเนื้อผัดใบยี่หร่าของเราก็เสร็จแล้วได้แล้วค่ะ จากนั้นเราก็ปิดแก๊สและเราก็ไปจัดเสิร์ฟกันค่ะ และนี่แหละค่ะ ก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ กับวิธีการทำเนื้อผัดใบยี่หร่าค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ กับเมนูนี้แล้วก็คลิปนี้ และก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้ค่ะ และถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ และเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอให้เพื่อนๆ สนุกกับการทำอาหาร วันนี้แอดมินต้องไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ